มีอะไรหรือเปล่าโจ้
คือ
อะไร มีอะไรก็พูดมา
พี่แพทคิดยังไงกับผมครับ
ฮะ
ผมหมายถึงว่า เท่าที่ทำงานด้วยกันมาพี่คิดว่าผมเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ สำหรับพี่อ่ะโจ้ก็เป็นคนขยัน เรียนรู้เร็วเรื่องความละเอียดรอบคอบก็ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าตอนแรกๆมาก รวมๆแล้วก็ มีแววจะปั้นให้เป็นทนายดาวรุ่งของสำนักงานเราได้เลยแหละถ้าโจ้อยากจะเอาดีในเส้นทางนี้อะนะหรือว่าถ้าโจ้อยากจะขอพี่บงกฎขึ้นเงินเดือนเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะช่วยคุยให้
แล้วพี่ไว้ใจผมเหรอครับ คือผมก็มีอดีตที่ไม่ค่อยดีมาก่อน พี่มั่นใจเหรอครับ ว่าผมจะไม่กลับไปเดินทางเก่า
สิ่งที่ทำให้คนที่เคยกระทำความผิดหลายคน กลับไปกระทำความผิดซ้ำ ก็คือการไม่ได้รับโอกาสให้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติในสังคมแต่อย่างโจ้เนี่ย โจ้ก็ได้รับโอกาสจากพี่มโนธรรมแล้ว แล้วโจ้ก็ใช้โอกาสนั้นอย่างดีด้วยจนได้รับการยอมรับจากพี่ บงกฎจากลูกความหลายๆคนของเรา ที่โจ้มีส่วนช่วยเหลือเขา พี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีคุณค่ามากพอให้โจ้รับรู้ได้ เพราะมันจะยึดเหนี่ยวโจ้ไว้ให้โจ้เลือกทำในสิ่งที่ดี
พี่แพทครับ ผมรักพี่ครับ และเคารพพี่ครับ ผมไปก่อนนะครับ